You like jewelry, you like blue sky, you like jewelry, you like music, but why you like, you like dancing?
เรื่องนี้เกิดกับตัวผมเอง ตอนนั้นผมยังไม่สามารถรับรู้อะไรได้ เพราะว่าตอนนั้นผมอายุเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น คุณพ่อกับคุณแม่ได้เล่าให้ฟังครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตัวผมเองนั้นเป็นคนจังหวัดตาก ซึ่งพ่อเป็นพนักงานของกรมป่าไม้ในเขตตัวเมืองตากครับ ส่วนแม่มีหน้าที่เลี้ยงผมกับพี่สาวที่มีอายุมากกว่าผมถึงเจ็ดปี วันที่เกิดเหตุตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนของผมพอดี วันนั้นคุณพ่อก็ได้ไปทำงานตามปกติ ซึ่งที่ทำงานของพ่อนั้นจะอยู่ไกลจากบ้านพอสมควร คือถ้าออกจากบ้านจะต้องขับรถไปตามถนนในหมู่บ้าน ออกไปประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร พอเจอถนนใหญ่ก็จะเจอสี่แยกที่เป็นที่ตั้งของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ จากนั้นก็ต้องเลี้ยวขวาขึ้นสะพาน ข้ามแม่น้ำปิง แล้วก็ขับรถไปอีกหลายกิโลเลย แต่วันนั้นก็มีข่าวร้ายเกิดขึ้น คือคุณพ่อนั้นถูกให้ออกจากงานที่ทำ เพราะว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราว เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆพ่อผมก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน พร้อมกับความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงาน จนมาถึงบริเวณสี่แยกที่มีศาล คุณพ่อก็ได้จอดรถติดไฟแดงอยู่ แต่แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับแซงขึ้นไป และก็ได้ผ่าไฟแดงออกไป เวลานั้นเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีรถแล้วครับ และก็เป็นผู้ชายที่ซ้อนมาด้วยกันสองคน พูดคุยหัวเราะกันเสียงดังมาก ขับผ่านหน้าพ่อผมไป ด้วยอารมณ์ พ่อก็เลยพูดขึ้นมาว่า มันจะอารมณ์ดีอะไรกันนักหนาวะ กูยิ่งคิดเครียดอยู่ รอให้พวกมันตายก่อนเถอะ แล้วพวกมันจะหัวเราะไม่ออก พอสิ้นคำพูดของพ่อ ก็มีรถหกล้อขับมาอีกทาง ชนมอเตอร์ไซคันนั้นเข้าเต็มๆ กลางสี่แยกเลยครับ เมื่อพ่อเห็นเข้าแบบนั้นก็ตกใจมาก และได้ลงจากรถวิ่งไปดู ปรากฏว่า คนขับรถมอเตอร์ไซค์นั้นได้เสียชีวิตคาที่ ส่วนคนซ้อนนั้นได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล หลังจากเสร็จเรื่องแล้ว พ่อก็ขับรถกลับบ้านโดยไม่ได้คิดอะไร เมื่อมาถึงบ้านก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับงานให้แม่ฟัง พ่อกับแม่ก็ปลอบใจกันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จนคุยกันไปได้สักพัก แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า พรุ่งนี้ตอนเช้าจะต้องโกนผมไฟให้กับผม พ่อก็เลยจัดแจงเดินไปที่คลองหน้าบ้านเพื่อที่จะไปตัดเอาใบบัว ซึ่งจะเอามารองเก็บผมไฟในวันพรุ่งนี้ แต่ในจังหวะที่พ่อกำลังจะเดินลงไปนั้น ท่านก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางถนนทางเข้าบ้าน แล้วเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ที่นี่แหละ แต่พ่อก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็ไปตัดใบบัวมาแล้วก็กลับเข้าบ้าน พอพ่อกลับเข้าบ้าน ผมที่กำลังหลับอยู่ก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา เป็นตามคำบอกเล่าของแม่นะครับ พร้อมกับส่งเสียงร้องไม่ยอมหยุด ร้องอยู่นานเป็นชั่วโมง แล้วเสียงของผมนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป จากเสียงเด็กอ่อนปกติ เปลี่ยนเป็นเสียงใหญ่ขึ้นมา คล้ายกับเสียงของผู้ชาย แล้วก็มีเสียงหลุดออกมาเหมือนเสียงคนบ่นอะไรสักอย่าง แต่ก็จับใจความไม่ได้ จนน้าชายของผมนั้นเริ่มทนไม่ไหว แกได้เดินออกมาจากห้องนอน แล้วก็หยิบตะกรุดออกมาจากหิ้งพระ เอามาใส่ให้ผม พอใส่ตะกรุดเท่านั้นแหละครับ ผมก็หลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พอตื่นตอนเช้า พ่อกับแม่ก็ได้พาไปวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้าน เพื่อที่จะให้พระท่านโกนผมไฟให้ พอไปถึงกุฏิหลวงพ่อ ก่อนเข้าไป หลวงพ่อท่านก็ได้พูดขึ้นมาว่า โยมที่กดหัวเด็กอยู่นะ ปล่อยมือออกจากหัวเด็กก่อน ซึ่งในตอนนั้นก็มีแค่พ่อผมที่ถือพานธูปเทียน กับแม่ที่อุ้มผมอยู่ ไม่มีใครจับหัวผมเลยสักคน พ่อกับแม่ก็มองหน้ากันแบบงงๆ แล้วก็ได้เดินเข้าไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็เลยถามมาว่า โยมไปทำอะไรเขา เขาถึงได้ตามโยมมา เปล่านี่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย พ่อได้ตอบกลับไป ตอนที่เขาตาย เขาหัวเราะไม่ออกอย่างที่โยมบอกให้เขาเป็นแล้วนะ พ่อผมได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนแล้ว พ่อของผมก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเลย แล้วหลวงพ่อท่านก็ได้พูดขึ้นมาว่า โยมคนนั้นที่ตามเขามา โยมอยากได้อะไรจากเขางั้นหรือ แล้วหลวงพ่อก็ได้หันมาบอกกับผมว่า เขายังไม่ถึงที่ตาย เขาจะรอจนกว่าจะมีที่ให้เขาเกิด ในตอนนั้นพ่อผมก็ยังไม่เข้าใจครับ พ่อก็เลยถามว่าหมายถึงอะไรครับ หลวงพ่อท่านจึงได้อธิบายว่า ถ้าลูกของโยมคนนี้ยังอยู่ที่นี่ ต้องมีสักวันที่เขาเอาลูกของโยมไปเป็นตัวตายตัวแทนในที่ที่เขาตายเพื่อที่เขาจะได้ไปเกิด โยมพาลูกของโยมไปอยู่ที่อื่นเสียเถิด ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บริเวณนี้ และห้ามพาเด็กคนนี้ผ่านที่เกิดเหตุโดยเด็ดขาด ถ้าโยมทำได้ ลูกของโยมก็จะปลอดภัย แต่ไม่ได้จบแค่นั้น ถ้าลูกของโยมปลอดภัยก็แสดงว่าเขายังคงอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้ไปเกิดเขาก็ยังจะรอรอจนกว่าลูกของโยมจะมีที่ให้เขาเกิดนั่นแหละ ที่หลวงพ่อท่านพูดนั่นก็หมายความว่าเขาจะรอจนกว่าผมจะมีลูก หลังจากได้พูดคุยกันแล้วพระท่านก็โกนผมไฟให้ผมจนเสร็จ แล้วพวกเราก็ได้พากันกลับบ้าน พ่อผมยังไม่เชื่อใจอย่างสนิท เลยได้พาผมกับแม่ไปหาปู่ที่ทำวงปี่พาทย์อยู่แถวๆบ้าน เขาว่ากันว่าปู่ท่านนี้มีองค์ ปู่คนนี้ก็ได้พูดเหมือนกับหลวงพ่อองค์นั้นเปียบเลย พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจเขียนจดหมายไปเล่าให้พี่สาวของแม่ที่อยู่ที่กรุงเทพฟัง หลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ได้รับจดหมายตอบกลับมา เขาตอบกลับมาว่า ให้พาลูกมาอยู่ที่นี่ได้เลยมาให้เร็วที่สุด วันรุ่งขึ้นพวกเราก็ได้เดินทางไปกรุงเทพกัน แล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้โดยที่ไม่ได้กลับไปที่นั่นอีกเลย เรื่องนี้พ่อเล่าให้ผมฟังตั้งแต่ผมเริ่มจำความได้แล้ว พ่อคอยบอกผมอยู่เสมอ ว่าให้ผมทำบุญให้วิญญาณตนนั้น จนมาถึงทุกวันนี้ผมก็ยังทำบุญให้เขาอยู่ครับ แต่มันก็มีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือพอครบรอบวันเกิดผมทีไร ผมจะฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จักอยู่เสมอ เป็นอย่างนี้ทุกปีเลยครับแล้วก็เป็นคนเดิมอยู่ตลอดแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผมนะครับ จนมาวันเกิดปีนี้ ผมก็ได้ฝันเห็นเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาได้มาขอบคุณผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขามาขอบคุณผมเรื่องอะไรนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ผมก็เพิ่งรู้ครับว่าแฟนของผมนั้นกำลังตั้งท้องอยู่ ถ้าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริง ก็แสดงว่า ตอนนี้เขาได้มาเกิดเป็นลูกผมแล้ว ต้นเดือนหน้า ครอบครัวของเราก็จะมีกำหนดที่จะกลับบ้านต่างจังหวัดเป็นครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้กลับมาเลยกว่าสามสิบปี และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของแช่งให้ตายครับ